สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้บอมแบมก็จะมาอ่านนิยายให้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะ นิยายชื่อเรื่อง สองแฝดกามเทพค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ก็ไปฟังกันได้เลยค่ะ บทที่สิบสอง งานหมั้นล่ม สองแฝดสุดป่วน ในที่สุด วันนี้ก็มาถึง วันสุดแสนทรมานของเลียวกิ แม่ดวงแก้วคุมเข้มมาก ตั้งแต่เขากลับมา จะทำอะไรก็อยู่ในสายตาตลอด ไม่แตกต่างจากป๋า ก็คุมเขาเหมือนกัน เฮ้อ เลียวกิถอนหายใจออกมาอย่างเหนื่อยล้า และเซ็งๆ ฉันต้องมั่นกับยายพลอยขุนขี้วีนจริงๆหรือ เขาบ่นถามริชาร์ด ลูกน้องคนสนิท ที่นั่งอยู่เป็นเพื่อนเขา ในขณะนี้ งานจัดขึ้นที่โรงแรม แต่จนขนาดนี้ เขาก็ยังไม่กระดิกตัวออกไป ลองให้เป็นมุกดาสิ เขาคงวิ่งแจ้นจนใครตามไม่ทันเลยล่ะ พลอยใสหรือเปล่าครับนาย ริชาร์ดแก้ให้ พร้อมกับมองหน้าเจ้านายอย่างเห็นใจและสงสาร จะพลอยขุนหรือใส ก็ไม่ต่างกันหรอก ก็คนเดียวกัน เลียวกิบอกริชาร์ดอย่างหงุดหงิด ไปเถอะครับนาย ริชาร์ดพูดบอก พอเหลียวมองเวลามันก็ใกล้เข้ามาทุกที เลียวกิมองหน้าริชาร์ดอย่างหงุดหงิด แต่ก็ไม่พูดอะไร แต่ก็ยอมลุกเดินออกไป ที่บริเวณงาน แขกมากหน้าหลายตา มีแต่พวกไฮโซ และนักธุรกิจ รวมกระทั่ง แก๊งมาเฟีย ที่สนิทกัน ก็ต่างมาร่วมงาน ของเลียวกิและพลอยใส ลูกชายมาเฟียใหญ่ของประเทศญี่ปุ่น และลูกสาวสุดรักสุดหวงอย่างพลอยใส ของนักธุรกิจใหญ่ ที่ค้าขายเพชรพลอย และก็เป็นมาเฟียด้วย ถ้าสองแก๊งนี้ได้รวมกัน ก็จะยิ่งใหญ่ขึ้น เลียวกิทำหน้าเซ็งๆ เมื่อเวลางวดเข้ามาทุกที เขาไม่อยากมั่นกับพลอยใส แต่เขาก็ไม่กล้าแหกกฎ เฮ้อ เขาถอนหายใจออกมารอบที่ร้านของวันนี้ คิดถึงยายมุกดาตัวแสบจัง จะทำอะไรอยู่ จะรู้ไหมว่าเขากำลังนั่งทรมานใจ คิดไม่ตกอยู่แบบนี้ พี่รักเธอนะมุกดา ผมพูดในใจ ผมรักมุกดาครับ รักตั้งแต่เธอใช้หนี้ผมอยู่ แต่ผมไม่แสดงออก เพราะถ้าเกิดป๋ารู้ ว่าผมมีใจให้นางบำเลอ เธอต้องอยู่อย่างไม่สงบสุขแน่ เพราะตอนนั้นเธอก็อยู่อย่างไม่สงบสุขอยู่แล้ว เพราะโดนใช้งานสารพัด เจ้าแฝดน้อยจะเป็นยังไงบ้างนะ เขาคิดถึงมุก เขาคิดถึงมุกดา แล้วก็พลันคิดถึงแก้วตาและดวงใจ ลูกแฝดสุดน่ารักสุดดวงใจด้วย น้ำตาละ น้ำตาไหลออกมาช้าๆ แต่เขาก็ไม่สนใจ ปล่อยให้มันไหลออกมาแบบนั้น นายอย่าร้องเลยครับ ผมจะช่วยนายเอง ริชาร์ดบอกขึ้น เมื่อเห็นเจ้านายร้องไห้ แต่ตอนนี้ นายออกไปก่อนครับ ใกล้ได้เวลาแล้ว ริชาร์ดบอกอีกที แต่เรียวกิยังทำหน้างง ว่าริชาร์ดพูดอะไร หมายความว่าไง เรียวกิถามอย่างสงสัย เดี๋ยวนายก็รู้เองครับ ริชาร์ดบอก เขาไม่รู้ว่าวิธีนี้จะได้ผลไหม แต่ก็น่าจะหยุดงานหมั้น อันไม่เต็มใจ ให้เกิดของเจ้านาย เรียวกิเขาได้ เรียวกิสวมแหวนให้น้องสิลูก คุณหญิงดวงแก้วบอกลูกชาย เมื่อเห็นลูกชายยังนั่งนิ่ง และวันนี้เธอก็มีความสุขมาก ที่ได้ว่าที่ลูกสะใภ้ที่หมายตาไว้ตั้งแต่เด็ก เธอฉีกยิ้มกว้างให้กับกล้องที่รุมถ่ายอยู่หลายตัว แต่ไม่ได้ดูหน้าลูกชายเลย ว่าบูดบึ้งแค่ไหน เรียวกิ คนเป็นพ่อได้สะกิดและเรียกชื่อ เมื่อเห็นลูกยังนั่งนิ่งอยู่ เขาจึง เขาจึงได้สติ และหยิบแหวนจะสวมให้พลอยใส พลอยใสยิ้มแป้น ในที่สุด วันนี้ก็เป็นวันของเธอ ใครหน้าไหนก็แย่งพี่เลียวกี่ของเธอไม่ได้ หยุด ป้าป๋าเป็นของแม่มุกดา ใครก็แย่งไม่ได้ เจ้าจาไม่ยอม เสียงเล็กๆดังขึ้น ทำให้ทุกสิ่งหยุดชะงัก แม้กระทั่งเรียวกิ ที่กำลังจะสวมแหวน ทุกคนหันไปมอง ที่จุดนั้นเป็นตาเดียว สำหรับบทที่สิบสอง ก็จบลงไปแล้วนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ติดตามได้ในบทที่สิบสามค่ะ ถ้าชอบนิยายเรื่องนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ